นี่เราจะมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันนะคะ องค์แรกของประเทศไทยค่ะ อายุ หกร้อยกว่าปีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่วัดใหญ่นะคะ มาไหว้พระพุทธชินราช นี่เราเห็นพระพุทธชินราชตั้งแต่ตรง อุ้ย ตรงนี้เลยทางเข้าอ่ะทุกคน อุ้ย ข้างในสวยงามอร่ามมาก ไป เต็มไม้เต็มมือ
อันนี้ก็คือแผนที่ของทางวัดนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปไหว้ตามจุดกันเลยนะคะ จุดที่หนึ่งก็คือพระพุทธชินราชนะคะ จุดที่สองก็คือพระพุทธชินสีห์ สาม พระปรางนะคะ สี่ พระสังฆจายนะคะ ห้า พระศรีศาสดาค่ะ อ่า หกนะคะ พระปรินิพพานค่ะ มาดูที่เจ็ดนะคะ หอกลองค่ะ และจุดที่แปดเป็นจุดสุดท้ายคือหลวงพ่อเหลือนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปไหว้พระตามจุดนี้กันนะคะ ว่าจะครบทั้งแปดจุดหรือเปล่า ไปกันเลยค่ะ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือชื่อที่เรียกกันทั่วไปนะคะ ก็คือวัดใหญ่ ตั้งอยู่ที่ถนนพุทธบูชา อยู่ตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เป็นพระรามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหาร เป็นที่รู้จักโดยทั่วไปในฐานะสถานที่ประดิษฐานพระพุทธชินราช พระพุทธรูปที่ได้รับการยกย่องว่าสวยงามที่สุดในประเทศไทยนะคะ และวัดใหญ่นี้นะคะ ก็มีประวัติยาวนานมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยนะคะ ก็ไม่มีหลักฐานนะคะว่าสร้างขึ้นมาเมื่อใด แต่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นมาก่อนสมัยสุโขทัยค่ะ มาค่ะทุกคน เดี๋ยวลี่จะพาทุกคนไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันค่ะ ซึ่งจะอยู่ข้างพระชานุหรือว่าเข่าด้านซ้ายขององค์พระพุทธชินราชนะคะ ซึ่งทางวัดใหญ่นะคะ ระบุว่าสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ และมีเพียงหนึ่งเดียวในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ หลายท่านที่มีความศรัทธานะคะ ก็จะไปกราบไหว้ขอพร ขอโชคลาภความสำเร็จนะคะ รวมไปถึงปัดเป่าสิ่งที่ชั่วร้ายให้หมดไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปจุดที่สองนะคะ คือพระพุทธชินสีห์นะคะ แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะผ่านพระปรางคือจุดที่สามก่อนค่ะ
นี่แล้วถ่ายรูปกับพระปรางเสร็จแล้วนะคะ ก็เดินตาม พรมเขียวตรงนี้นะคะ มา ทางนี้เลยค่ะ โอเค เข้าโบสถ์ ไหว้ พระพุทธชินสีห์นะคะ
หลายครั้งแล้วงั้นของปุ๋ยพูดดิ
ศาสดา ไปตามทางเหรอคะ แสงสวยมาก